พี่เตรียมเตรียมเตรียมครับเตรียมเตรียม อ่ะเตรียมเตรียมโอ้ย ร้องอ่ะใครแมงลัก คุณชายกะเพราสุดหล่อ คุณชายหูพับนอน ที่จริงวันนี้มันวันพฤหัส แม่ตั้งใจจะพาน้องกะเพราไปหาหมอนะคะ แต่มันต้องโทรไปก่อนไง เพราะว่ากะเพรานั้นมันผิดนัดอะค่ะ มันก็เลยจะไม่เป็นไปตามคิวที่หมอนัด พอโทรไปเมื่อเช้าทางเวชระเบียน ปรากฏว่าคุณหมอตาไม่ลงวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเขาเรียกอะไรวันพืชมงคล ก็เลยไปได้คิวของวันเสาร์ที่จะถึงเนี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนกะเพราเนี่ยไปอ่ะมันไม่ได้พบหมอทั่วไปอ่ะนะคะกะเพราต้องไปพบหมอ หมอเขาเรียกอะไรนะ หมอเฉพาะทางที่รักษาเขาโดยตรงอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาจะไปก็คือต้องโทรไปนัดก่อน ถ้าในกรณีที่เราผิดนัดกับคุณหมอนะคะ เพราะหมอเขาจะไม่ได้ลงทุกวัน บางทีหมอเขาก็ติดเคสผ่าตัดอะไรแบบนี้ค่ะ พอโทรไปไม่ได้คิวตกลง ก็ค่อยไปวันเสาร์อ่ะจ้ะ สาลี แม่ก็ จะขออนุญาตบอกบุญ FC บอกบุญช่องแมว ช่องปอรักแมวชาแนลนะคะ ช่องนี้ก็เป็นช่องเล็กๆที่น่าสงสารค่ะ เขาก็เป็นช่องแมวแบบแมวบ้านๆแบบแม่นี่แหละค่ะ ปอรักแมวชาแนลนะคะ ลูกเขาที่ชื่อน้องไทเกอร์มีปัญหาแบบกระเพาะฉี่อักเสบหรือติดเชื้อในกระเพาะฉี่อะไรประมาณนี้ค่ะทำให้น้องอ่ะอึไม่ออกฉี่ไม่ออกแล้วพอคุณหมอบีบ เมื่อวานนั้นเห็นว่าแม่เขาพาลูกเขาไปหาหมอแล้ว หมอบีบอึบีบฉี่ก็คือมีเลือดออกมาเยอะอะค่ะ หมอเขาก็เลยให้ความสงสัยว่ากลัวน้องจะเป็นนิ่วเขาก็นัดตรวจวันนี้ซ้ำอะค่ะ ซึ่งแม่เขาก็จะพาลูกเข้าไปรักษาเลยนะคะ แต่ว่า ไปทีนึงมันก็ไม่ใช่1,000อะเนาะ เพราะว่าเมื่อวานที่แม่เขาเอาบิลให้ดูก็อยู่ที่ 2,000 กว่าบาท ก็ สำหรับคนหาเช้ากินค่ำอะนะคะ 2,000 กว่าบาทมันก็เยอะเนาะ แกก็ไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะพาลูกไปอะค่ะ แกก็ทักไลน์มาหาแม่ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักกันนะคะ แต่อ้อยเข้าใจแหละ คนมันกลุ้มนะ มันเครียดเรื่องลูกไง แกก็ทักไลน์มา อ้อยก็แบบ ทำได้เพียงแค่เป็นสะพานบุญให้อะนะคะ เตีย เตีย ไอเตีย เตียนี่ก็ไล่แมวเก่งนี่ อ้อยก็ทำได้เพียงแค่เป็นสะพานบุญให้อะนะคะ ถ้าเกิดว่า FC ท่านใดเมตตาน้องไทเกอร์ อยากให้น้องได้รับการรักษาจะได้ไม่ทรมานก็ เข้าไปติดตามชม เข้าไปดูรายละเอียดที่แม่ลงในชุมชน แล้วก็ในช่องของเขาอะนะคะ ช่องปอรักแมวชาแนลได้นะคะ เมตตาน้องไทเกอร์ด้วยนะคะ น่าสงสารนะ พอเห็นแล้วแบบเราก็อดใจแป้วไม่ได้เนาะ ในฐานะคนที่เลี้ยง ลูกสี่ขาเหมือนกันน่ะ แม่เขาก็เครียดแล้วพอดีแม่เขาก็ป่วยอยู่ด้วย พอลูกมาไม่สบายแบบนี้เขาก็นะ เหมือนเราแบบนี้แหละ เวลาลูกไม่สบายก็เครียดอะ ก็ฝากช่อง ปอรักแมวชาแนลด้วยนะคะ ทุกท่าน เมตตาน้องไทเกอร์ด้วยนะคะ แม่ก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับน้องนะคะ แต่ในส่วนแบบใครจะช่วยจะอะไร ทางน้องไทเกอร์ก็ให้ติดต่อแม่เขาโดยตรงนะคะ ซึ่งในชุมชนน่ะแม่ได้ลงรายละเอียดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะจ้ะ แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ล่วงหน้านะคะ ดูคุณชายนอนเกือกนอนกลิ้ง